ทำความเสียหายได้มากแค่ไหนกับไอ้เจ้ากระสุนลูกปลาย
204 ฟุตต่อวินาที วิ่งช้ากว่าลูกบีบีกันอีกอะ
โอ้โห
เขาผลิตมาสำหรับเจ้าหน้าที่ ซึ่งแรงกว่าบ้านเราเยอะมาก
อ่ะดูตัวเลข พันครับ
1,520 นี่วิ่งโหดมากนะ
สวัสดีครับ สาระแนGUN EP นี้ก็ยังอยู่ที่เดิมครับสนามยิงปืนบางบัวทองของผมครับผมก็ต้องขอบคุณสนามยิงปืนบางบัวทองนะครับเอื้อเฟื้ออนุเคราะห์ทุกครั้งที่ขอมาให้ผมถ่ายรายการจาก EP ที่ผมทดสอบกระสุนยางไปมีทั้งคอมเมนต์มากมายมีทั้งคนโทรมาสอบถาม หลายๆช่องทาง EP นี้ผมจะทำให้หายสงสัยว่าไอ้เจ้ากระสุนยางเนี่ยนะฮะวันนี้ได้ลูกปลายมาเป็นลูก9เม็ดแล้วก็ได้ลูกโดดมาด้วย ได้ความอนุเคราะห์จากพี่ๆน้องๆเหมือนเดิมฮะ สงสัยว่ามันแรงแค่ไหนใช่ไหม มันแรงแค่ไหนหรือว่ามันจะทำความเสียหายได้มากแค่ไหนกับไอ้เจ้ากระสุนลูกปลายวันนี้ผมอยู่กับพี่เก๋ครับพี่เก๋สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พลาดไม่ได้นี่เลยอาจารย์ผม ชวนมา เขาเรียกชวนมาให้หายสงสัย นะฮะชวนมาให้หายสงสัย
นิดนึงนะครับ เป็นวิชาการนิดหน่อย
คือถ้าเจอหน้าพี่เก๋ปุ๊บเนี่ยมีสาระอยู่กับพี่เก๋ปุ๊บผมมีสาระเลย
เตรียมเปลี่ยนช่องได้เลย
<laughs> อยากมีสาระดูช่องพี่เก๋นะฮะอยากไร้สาระเอาดูช่องผม <laughs> ไม่ขนาดนั้นพี่เก๋ครับนี่ผมหามาให้ มีลูกปลายกับลูกโดด
ครับผมอันนี้เป็นลูกปลายนะครับ9 เมตร
ครับ ครับ
นะครับ9เมตรก็คือทุกอย่างอะไซส์อะเหมือนลูก9เมตรตะกั่วปกติเลยนะ เพียงแต่ว่ามันเบามากนะครับน้ำหนักหัวโดยรวมเนี่ยเบาเบา นะคือยิงไกลอ่ะไม่เสถียรผมบอกได้เลยเกิน10 เมตรไปแล้วเนี่ยจะเริ่มมั่วแล้วสเปซสปะแล้วก็แรงจะน้อยลงนะประมาณนั้นนะครับสำหรับตัวนี้
สงสัยจริงๆเลยพี่ ว่าความเร็วลูกปลายกับลูกโดดเนี่ยอะไรมันจะเร็วกว่ากันเนาะ
ก็ต้องไปวัด
ใช่ไหม
เรามีเครื่องวัดอยู่ครับเราก็วัดดูเลยครับแล้วก็คำนวณแรงปะทะออกมาเลยว่ามันได้เท่าไหร่ว่ากันไปนะครับ
FC ครับตามไปดูพร้อมผม
ได้ครับ
ไป นี่แล้วหลังจากที่ไปเขาเรียกว่าปืนยืมลูกขอแต่ครั้งนี้ปืนยืมลูกไม่ได้ขอเพราะลูกหายากที่เป่งเลยขอใครไม่ได้พี่เราจะเอากระบอกไหนทดสอบกันดีครับ
ก็เดี๋ยวจะยิงทั้งสองกระบอกเลยแล้วกันเพราะว่าตัวนี้เป็นลำ14 นิ้วนะครับเป็นลำ สั้นนะครับซึ่งปืนที่บรรจุในคอฝอล่าสุดนี้คือปืน14 นิ้ว เราจะได้รู้ความเร็วนะครับกับตัวนู้นน่ะปืนจอห์นวิก
ฮะ ปืนจอห์นวิกครับ
KG นะครับ KG ซึ่งตัวนี้18 นิ้วนะ มันเป็น bullpup ลำกล้องมันยาว 18 นิ้วนะครับ ก็ถือเป็นลำกล้องมาตรฐานของปืนลูกซองในระบบต่อสู้
ครับ
เราก็จะลองให้รู้เลยว่าความเร็วมันต่างกันไหม18 กับ 4 เอาง่ายๆนะครับผม เดี๋ยวลองมาชมกันดูนะ
ได้ครับไปเลยครับ มาพี่เก๋ลุยกันเลยอยากรู้แล้วครับ
ครับผม มาลูกโดดนะ
ครับผม
ลูกโดดยางนัดแรกครับ
ไป โอ้โห กล้องมาดูความเร็วหน่อย
254ครับ
ดูความเร็ว
254 ฟุตต่อวินาที วิ่งช้ากว่าลูกบีบีกันอีกอะ
โอ้โห ลูกบีกันวิ่งเท่าไหร่พี่300ฝ่า
300-400นะครับที่เขาเล่นกันอยู่นะ
เดี๋ยวผมเห็นหัวกระสุนเดี๋ยวผมไปเก็บมาให้ดูรอแป๊บนะรอแป๊บนึง
โอเค
นี่เห็นแต่หางมันนี่ครับคุณผู้ชมดูนี่อาจารย์เก๋ นี่ดูหางมัน
อันนี้คือส่วนหางนะครับของ
ของลูกโดด
ลูกโดดคอฝอนะ
ครับ
ซึ่งหัวมันจะเป็นยางนะครับตัวนี้จะเป็นพลาสติกเบาๆ
ฮะ
นะครับมีครีบให้มันหมุนในอากาศจะได้ เขาเรียกว่าเสถียร ซึ่งจากระยะนี้ประมาณ12 เมตรเรามาดู
12 เมตรครับเรามาดูตามมาครับตามมา
12 เมตรนะครับมันเริ่มเบี่ยงออกจากแนวเล็งแล้วนะ
ฮะ
ครับผมเล็ง X นะมันอยู่ตรงนี้แล้ว
โอ้ย
ถ้าไป20 เมตรมันจะไปไหนก็ไม่รู้เลยนะครับ
ผมว่าแรงกระสุนเกิน12
บอกได้เลย
เมตรไปแล้วเนี่ยผมว่าแม่งเบามากเลยนะ
เนี่ยก็ดูจากการเจาะฮะ จากการเจาะเนี่ยก็คือจะไม่กลมแล้วเหมือนทะลุออกไปแบบกระแทกให้ทะลุเฉยๆอะ
อันเนี้ยที่เรามันเข้าเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันเป็นหมอน <laughs> มันเป็นหางมันหรือว่ามันเป็น
เขาตัวหัวด้วยแต่ว่า
ตัวหัวด้วยอะพี่
กระแทกกับ backstop ครับก็เลยแยกออกแค่นั้นเอง
อ๋อ
นะครับ
อ่ะ
หัวยางหายไป
เดี๋ยวทีเนี้ยเราไปดูลูก9หน่อยอยากเห็นไอ้ลูกปลาย9 เมตร
ปลาย9 เมตรอายุเป้าเดียวกัน
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวไปดูกันนี่ครับแล้วต่อไปผมจะยิงด้วยลูกปลาย9 เมตรนะฮะกระสุนลูกยางไปดูความเร็วกันยิงกับปืนจอห์นวิก เดี๋ยวนะ ทำไมผมรู้สึกว่าไอ้เจ้าลูกปลายเนี่ยมัน มีแรงปะทะหรือว่าแบบเสียงมันดังกว่าไอ้ ลูกที่เขียวๆเมื่อกี้อะ
ลูกนอกครับ Law enforcement เลย
อ๋อ
ตัวนี้คือลูกที่เขาผลิตมาสำหรับเจ้าหน้าที่
ครับ
ใช้คุมฝูงชนของอเมริกาหรือต่างประเทศนะครับทางโซนยุโรปก็จะใช้กันซึ่งแรงกว่าบ้านเราเยอะมาก
ครับ อ่ะ นี่ผมเห็นตัวเลขแล้วผมใจหายมากเลย
มาดู
นี่ตามมาดู เชี่ย ดูตัวเลข พันครับ
1,520 ถ้าเป็นกระสุนจริงนะครับ 1,520 นี่วิ่งโหดมากนะทำลายเป้าหมายได้ดูเดือดมากนะครับ
เชี่ย นั่นหมายความว่าไอเนี้ยแม่งน้องๆกระสุนจริงเลยนะ
แต่อย่าลืมว่าเขาใช้คุมฝูงชน
ครับ
คือมันต้องยิงไม่ตาย ความเร็ว 1,500 แต่หัวกระสุนเบาหวงเหวงคือเขาทำให้ยิงไม่ตายอ่ะพูดง่ายๆนะครับสำหรับตัวนี้นะสำหรับ
ครับ
law enforcement ตัวนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าหน้าที่นะลูกปลาย9 เมตรนอกนะครับ
ร้อน
เทียบกับลูกว่าเราไม่ได้ลูกว่าเราหน่อมแนมกว่ามาก ผมบอกได้เลยว่ามากมายมหาศาลจากความเร็วที่เทียบกันไม่ติดเลยตะกี้นี้ลองดูนะครับผม
<laughs> งั้นเดี๋ยวเราไปดูเป้าครับพี่เก๋ครับไปดูเป้ากัน
ครับ
โหคุณผู้ชม ดูครับ
รูนี้เป็นรูหมอนกระสุนนะครับ นี่ลูกโดดที่ผมยิงไว้นะลูกโดดยางบ้านเรา
อุ้ย ได้ไหมเข้าแค่3 เมตรเองอะพี่
1 2 3นะครับ4นะ ที่เหลือหายเพราะอะไร เบาเลยครับ เม็ดมันเบา มันโดนแรงปั่นออกมาแรงเป่าออกมาเยอะขนาดนี้ทำความเร็วได้สูงขนาดนี้พอพ้นไปลำกล้องมาปุ๊บ ต่างคนต่างไปแล้ว เพราะเขาเน้นคุมฝูงชนไงเน้นศาสตร์ไม่ได้เน้นให้เป็นกลุ่มก้อนนะครับความเร็วระดับนี้ถ้าเกิดเป็นกลุ่มก้อนเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเจ็บหนัก
ครับ ผมว่าถ้ามองนะถ้าเป็นกระสุนจริงนะผมว่ากลุ่มแม่งอยู่แค่นี้นะพี่เนาะ
ใช่ความเร็วสูงขนาดนี้นะที่ผมเคยลองลูกมิลาด9
เนาะ
เมตรนะครับ 1,400 กว่าเนี่ยกลุ่มแค่นี้ที่ผมเคยลองในช่องผมนะ
ครับพี่
ซึ่งตัวเนี้ยมันบาน ทำไมถึงบานเขาต้องการให้เก็บคนได้เยอะๆคนละเม็ด2 เม็ดพอ
ครับ
ต้องการแค่นั้น นะครับแค่นั้น
อ่ะงั้นเดี๋ยวพาไปชม action recoil ครับไปนี่เดี๋ยวผมมาให้ดู recoil มัน ฟับ โอ้โห มือเดียวเลย <laughs> recoil อย่างปุ๊บ เดี๋ยวไปดูลูกโนดไอ้ลูกนอกเดี๋ยวไปดูลูกนอกครับลูกนอก นี่เหรอ ลูกนอกเสียงแม่งโคตรดังเลย พี่เก๋ครับ
ครับ
สงสัยเราจะรู้ได้ไงว่าไอ้น้ำหนักหัวกระสุนเนี่ยไอ้ลูก9 เม็ดกับไอ้ลูกโดดเนี่ย
ครับ
มันจะคูณด้วยอะไรและความเร็วมันจะยังไงพี่ผมขอความรู้ให้ FC ผมหน่อย
ได้ เริ่มจากลูกโดดนะครับ
ครับ
ลูกโดดเนี่ย เราก็จะมาชั่งกันเลยนะเอาให้ชัวร์ๆนะครับ
ครับโอ้ไหนนี่ต้องมานี่
มาดูเลย นะลูกโดดยางขอนะครับ
อ๋
147.4
อ เลยไม่ถึงจุด ครับ
147.4
มา
มาเรา
คิดกันสดๆเลย
คิดกันสดๆเลยนะครับเอาความเร็วนะครับตะกี้นี้200
245ป่ะ ใช่ไหม
245 นะครับคูณด้วย245นะครับ
ครับ ครับ
คูณน้ำหนักหัวครับ
น้ำหนักหัวอยู่ที่ 147.4
147.4 นะครับ
ครับผม
แล้วก็ เอามาหารด้วย450250นะครับ
ครับ
ให้พลังงานแรงปะทะ19ฟุตปอนด์
นั่นหมายความว่า1ฟุต
19 ปอนด์กระเด็นไม่ได้1ฟุตอ่ะ
โอ้มันไม่มีอะไรเลย
19 ปอนด์ 19 ปอนด์อ่ะไม่ถึง10 กิโลอ่ะ
มันก็นิดเดียวนะพี่
ไม่ถึง10 กิโลจริง
โอ้โห หมดกัน
ประมาณนั้นนะครับสำหรับลูกโดดคอฝอนะเบามากผมบอกได้เลยโอ้เบาเบาจริงๆถ้าไม่กดกันใกล้แบบจ่อๆนะ
ครับ ครับ ครับ
นะระยะมันก็แรงมันจะน้อยครับแรงมันจะน้อยนะ
อย่างนั้นเรามาดูไอ้ลูกปลายกันดีกว่า
ความแรงแรงปะทะแรงปะทะ
ความแรง ความแรงปะทะจากไอ้เม็ดลูกปลายเนี่ย
อันนี้อย่าลืมว่ามันคือลูกนอกนะครับ
ครับเมื่อกี้เสียงแบบบึ้มมากเลยนะ
เสียงมันดังมากนะลูกนอกเนี่ย เขาใส่ดินที่มันเผาไหม้เร็วมากๆ
ครับ
ครับน้องดินดำอ่ะดินประทัดอ่ะฉะนั้นมันไม่ได้ให้แรงกระแทกที่เยอะแต่ ให้เสียงที่ดัง ให้เสียงที่ดังนะครับ
ครับ
อ่ะ ข้างกล่องเขาเขียนไว้นะครับ 4.5 ทำออกมาได้ประมาณ 36 นะครับ 36 เกรน
ครับ
นะ36 เกรนเราก็จะ คูณ 1520 นะครับ คูณด้วยน้ำหนักหัวนะครับ
ครับ ครับ
36.4 นะครับเท่ากับ หาร 450 250 186
โอ้ ฟุตปอน
ฟุตปอนด์เท่าไหร่ เท่าลูก 22 1 ลูก
180 โอ้โหเชี่ย
แต่นี่คือ 9 เม็ดรวมกันนะ
ก็คือพลังงานทั้งหมด9เม็ดที่พุ่งออกไปฟึ่ม
ให้แรงปะทะเท่ากับกระสุนลูกกด.22
นั่นหมายความว่า ถ้ามันแยกเป็นเม็ดเดียวๆเนี่ยความแรงมันก็จะถดลงไปอีก
น้อยมาก ถูกต้อง
นั่น
นะครับก็คือบอกแล้วว่าเขาทำมาให้
ก็ เขาทำ
ยิงไม่ตาย
เอาง่ายๆเลยเสียงดังไม่เป็นอันตรายหมายถึงว่าไม่ถึงชีวิตแน่นอน
เจ็บ
โอ้โห
แตก ผมบอกได้เลยว่ามีแผลแตก
ดูแล้วคือมันไม่ธรรมดาเลยใน
แต่เสียงน่ากลัวครับผมบอกลูกนอกนะลูกยางนอกนะเสียงน่ากลัวทุกลูกครับแม้กระทั่งลูกโดดด้วย
ใช่ แต่เมื่อกี้คือแบบโหเสียงตุ้มเลยนะ
ใช่
มันแรงมากมันแรงมาก
เขาทำให้ คนอยู่ข้างหน้าไฟลำกล้องเกิดการช็อกอ่ะ ยิงด้วยลูกจริงลูกยางก็ไม่รู้ละกลัวไว้ก่อน ประมาณนั้นนะครับ
<laughs> พี่เก๋ วันนี้คือเขาเรียกว่าเอามาให้
ครับผม
FC ได้ความรู้แล้วไขข้อสงสัยแล้วว่าไอ้กระสุนลูกโดดเนี่ยทั้งลูกโดดลูกปลายเนี่ยมันมีความแรงเท่าไหร่ FC หายสงสัยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เก๋บางบัวทองมากเลยครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ครับ
ไอ้เจ้ยไม่น่าเชื่อว่ะ แม่งความเร็วแม่งโคตรต่างกันเลยอะ เหลือจะเอาไปทำอะไรดีวะ ฮะ เหลือแล้วมันต้องทำไงดี นะแกงลั่นแรกเลยวะอย่าลืมนะ subscribe ด้วยห้ามลืม subscribe subscribe subscribe